นี่ไอ้มิ่ง นี่นางล่า คนพวกนี้อ่ะคือลูกน้องของข้า พวกเราน่ะช่วยกันหาทางออกมาหลายเดือนแล้ว
ฉันน่ะโดนรถชน อยู่ในอาการโคม่า อยู่ๆวิญญาณก็โผล่มาที่นี่ ฉันอยากกลับบ้าน ฉันคิดถึงพ่อกับแม่
ข้าก็เหมือนกัน หมอบอกว่าข้าสมองตายแล้ว แต่เมียข้ายังมีความหวังว่าข้าจะฟื้น ข้าเลยต้องกลับไปหาเมียข้าให้ได้
อืม งั้นเราต้องร่วมมือกัน หาทางออกจากป่านี้ให้ได้
ผมชื่อปัตภีครับ ส่วนนี้ม่านทอง ผมจะพยายามช่วยทุกคน ให้ออกจากที่นี่ให้ได้
อย่างนั้นเราต้องเริ่มจากหลังไหนก่อนคะลุง
ข้าว่าวันนี้ทางไม่สะดวกนะ
วันนี้มันจะมีการละเล่นใหญ่ประจำหมู่บ้าน ไอ้แสงที่มันเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน มันจะลงมาคุมงานด้วยตัวเอง ตอนเนี้ยมันให้คนงานออกไปเดินตรวจหมู่บ้านรอบๆแล้ว
แล้วเราต้องทำไงต่อครับ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน พวกเราทำตัวให้กลมกลืนเป็นพวกมัน เราอย่าทำตัวแปลกแยก ถ้าเราทำตัวแปลกแยก เดี๋ยวพวกมันจะไม่ต้อนรับเรา เดี๋ยวเราจะหาทางออกจากที่นี่ไม่ได้
ถ้าอย่างนั้น ฉันกับล่าจะเข้าไปรวมกลุ่มกับพวกมันเองค่ะ เผื่อจะได้ข้อมูลอะไรบ้าง ส่วนที่เหลือก็หาทางออกก็แล้วกันนะคะ
ถ้างั้นเอาตามนี้นะครับ แล้วก็ระวังตัวด้วยนะ อย่าไปกินขนมนั่นเข้านะ
ค่ะ ฉันจะระวัง